เอาละครับวันนี้เราก็อยู่เกม My Hero ฮีโร่พิกเซล อีกแล้วครับผมนะ ก็บอกเลยว่า กิจกรรมมันจะหมดแล้วนะ พี่ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเกมนี้ผมมาเดี๋ยวลองเข้ามาดูกันว่ากิจกรรมเหลือกี่วัน ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ปะอ่ะ ไอ้นี่ครับผมนะ รางวัลอาวุธแม่มดหลายคนถามว่า อาวุธแดงหายังไงทำไมหายากจังเนี่ยครับผมอันนี้เป็นกิจกรรมที่เจงเขาทำมาครับผมนะ ก็บอกเลยหมดเขต สามเอ็ดนี้นะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้าง สุ่มของแดงยากครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินมาดูที่กล่องนะ เห็นปะกล่องมันเขียนว่ามีโอกาสอ้าวเดี๋ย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 วมีโอกาสได้ของ อะไรนะของส้มถึงแดงนะครับผมเมื่อเราเปิดขึ้นไปสามสิบกล่อง แต่ถ้ามึงว่าเราสุ่มๆอยู่เนี่ย เราดันได้ของตำนานขึ้นมา ไอ้ค่าเนี้ยมัน refresh เลยนะ เออ ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างหนึ่งครับผมนะ ก็แบบวันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันว่ากล่องนี้เป็นยังไงนะ เป็นกล่องที่เราสามารถเลือกอาวุธได้นี่ครับผมนะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้อง เปิดกล่องหีบทองให้ครบเจ็ดสิบซะก่อน อ่ะ เปิดครบแล้วแล้วก็ไป รับของ quest ตรงนี้ครับผมนะ เห็นไหมกล่องมันก็จะขยับดุกดิกดุกดิกดุกดิกแล้ว อ่ะ รับเลย มาแล้วครับผมปะเราไปดูกัน อันนี้ไม่มีอะไร แต่อันนี้เอามาใหม่อีกอันนึงนะ แลกส่วนใหญ่เขาจะแลกอันนี้ไป ของแดงนะครับ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอนให้เพื่อนได้ด้วยนะ เออ เนี่ยครับผม แต่ต้องมี clan ได้มีกิลนะ มีกิลอยู่ เหมือนกับว่าว่าเพื่อนเราเขาแบบขอเงี้ย เราก็สามารถมอบให้เขาได้ครับผมนะ แต่ไอ้ต้นคริสต์มาสเนี่ยผมว่าผมอาจจะไม่ใช้ครับ ผมอาจจะมอบให้เพื่อนไปแล้วกันเนาะ มาแล้วก็ได้ค่านู่นนี่นั่น ก็ไอ้ไอ้โล่เมื่อกี้มันเอาไว้แลกของตรงนี้ได้นะครับป่ะ เห็นไหม ค่าผมนี่เยอะมากเลย แต่ว่า แคนต้องเวลเยอะนะถึงจะได้แบบของดีๆนะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้แลกอันนี้กันนะผมนะ นี่นะ ตัวตุ่นตัวตุ่นเนี่ยเออเอาไว้เพื่ออัพ อัพไอเนี่ย อัพเลยนะพรสวรรค์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะโอเคเราไม่ต้องไปพูดถึงมันวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องก่อน เราจะไปเปิด อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ เราไปไหนอ่ะ เฮ้ยนี่ครับผม กล่องนี้ครับผม กล่องหีบเลือกอาวุธ ข้ามขั้นแม่มดครับผม ก็เราสามารถเลือกได้เลยไปเห็นไหมมันก็จะให้เลือกว่าคุณอยากได้อาชีพไหนแต่เรามีกล่องเดียวนะ เราไม่มีนินจา แต่ตัวหลักเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นเป็นนักรบนะครับผม เราก็สามารถเลือกนักรบได้ครับผมนะ เออ แต่น่าสนใจนะอาชีพอื่นเผื่อเราอยากย้ายไปเล่นนะ ก็เล่นเป็นนักรบแล้วกัน คนก็ชอบเล่นกันเยอะนะ เล่นเลยกัน ปั๊บ พอเลือกไปแล้วเนี่ย ลองสังเกตดู เห็นไหมว่ามันจะมีอาวุธสองชิ้นครับผมนะ แล้วก็ตัดสินใจก่อนเฮ้ยว่าว่าเรามีอาวุธอะไรฮะ ในตัวเรามี ของตำนานมึนๆอยู่ ส่วนใหญ่คนเขาก็อยากได้ดาบอันนี้กันใช่ไหม อ่าผมดูก่อน อ่าไอวัตถุผม ว่ามีของแดงอะไรเยอะๆนี่มีห้าละสอง คนเขาก็อยากได้ ไอ้ดาบไอ้ดาบฟันปลาที่แบบฟันไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยที่แบบกัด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 เท่ๆโหดๆใช่ป่ะเออผมเองก็ อยากได้เหมือนกันนะเออแล้วอันนี้อันนี้จริงๆมันต้องมีเกมเนี้ยต้องมีอาวุธแดงอย่างสามชิ้นครับผมนะ คืออาวุธแดงสามชิ้นแล้วก็แบบคนละธาตุด้วยนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแลกอันนี้แล้วกันนะอันนี้มันต้องอัพดาวไงมันถึงจะแบบ พุ่งแล้วมันก็จะค้างได้แล้วมันก็แบบชนแบบ monster แบบตุ๊ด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 เป็น combo นะเดี๋ยววันนี้เราจะแลกอันนี้ไปแล้วกัน นะ อ่า ธาตุน้ำผมก็มีเยอะแล้วนะ โอเคเห็นไหมว่าตอนเนี้ย สมใส่ให้ดู แบบ นี้มันดาวเยอะกว่ามันก็เลยแบบแรงอะ ปะโอเครออันนี้ป้องกันเยอะมาก เฮ้ยคิดป้องกันเท่าไหร่น่ะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอดูดิ อ๋อเจาะทะลุต้องก็ป้องกัน นี่คนละอันหรือเปล่า คนละอันกันในนี้ เห็นปะ รู้เกาะอย่างเยอะเกาะอย่างเยอะเลยเกาะแบบคือทองเลยอะคือแบบ คือใส่คือแบบโอ้ my god เลยนะ นี่เราลองถอดดูดิ ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าไหนมันแบบ เดียวกันนะดูนะเพื่อนๆช่วยก็ดูนะ เดี๋ยวนี่ออกมาก่อน ก็จำไม่ได้ สี่เจ็ด สามเจ็ดเอ้ย สี่สามสี่เจ็ดเออพูดผิด คุณที่จะจำพลังต่อสู้เยอะกว่า อย่างนั้นเก็บอันนี้กัน เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้ไปอัปเกรดเห็นป่ะคนอยากคนเขาจะชอบแลกไอ้ดาบเนี่ยกัน มันแบบ มันแบบมันรู้สึกแบบเดี๋ยวผมจะปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะเดี๋ยวผมไม่รู้ดาบพลังโจมตีเท่าไหร่ปิดก่อน เอาออกก่อนเราจะเดินไปตีโง่ๆตีสดๆเห็นป่ะนี่คือแบบ ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะลองสังเกตดูเนี่ยผมจะตีสัก สิบวิพอให้เพื่อนๆเห็น ดาบก็โง่เห็นป่ะพันสอง มาเดี๋ยวเราจะเอาดาบไปอัปเกรดกัน อ่า จริงดาวเนี่ยมันสามารถ อัพข้ามไปได้เลยนะ หลายคนไม่ค่อยรู้นะหลายคนก็ยังเอาไปตีบวกถ้ามัน ดาวแรกนะมันดาวแรกดาวสองเนี่ยมันอัพได้ข้ามได้เลยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอัพดาวทันทีเห็นไหมเขาบอกต้องมีห้าชิ้น ต้องมีอย่างน้อย epic ถึงห้าชิ้นเดี๋ยวเราเอา ออกมาเอาออกมาเพิ่ม อ่า โอเคเอามาเยอะๆเลย อ่า จะใช้อัพ มา ตีบวกเอ้ยไม่ใช่อัพดาวไปอัพดาวทันที ไปเห็นไหมมันจะบวกห้าด้วยมันบวกห้าให้แล้วขึ้นสองดาวไปเลย แพ้ สองดาวนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันทีว่า ความสามารถ ความสามารถหนึ่งดาวเอาชนะ monster หรือบาดเจ็บจะได้รับใจเย็นใจเย็นคืออะไรไม่รู้นะ speed โจมตีเสียงกระซิบบวกสิบ จุดที่เสียงกระซิบกัดจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งเฮ้ยสามดาวนี่นี่เริ่มดีนะเออสามดาวต้องทำให้สามดาวครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองตี งอๆต่ออีกสิบสิบวิ มารู้สึกเหมือนว่า แรงขึ้นเปล่า เออมันต้องแรงขึ้นดีนะสิบวิ ใช่ไหม โอเคเห็นไหมแรงขึ้นมานิดนึงนี่อะไรอ่ะ ส่งแล้วให้ โอเคเฮ้ย reset แล้วเหรอ arena arena นี่ก็เป็นตัวที่ทำให้เราได้ อ่าของของแดงนะครับผมนะก็คือเราต้องไป เอาของมาครับผมเนี่ยรางวัลตรงเนี้ยอ่ะเอามาเลย แลกไปเลยส่วนใครจะอัพไปอัพพรสวรรค์ก็ซื้อหุ่นไปนะแต่หุ่นแพงมากเลยผมซื้อกล่องดีกว่าครับ เพราะเราต้อง มีอาวุธก่อนนะเกมนี้อาวุธแดงต้องสามธาตุอย่างที่ผมบอกอ่ะ อ่ะ คือมันไม่ออกง่ายๆหรอก เนี่ย อยากจะออกเกลือ ออกเกลือมึนๆ ก็เน้นดูโฆษณาบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ต้อง up level ก่อนนะตอนนี้ต้อง up level แล้วอ่ะ ต้อง up ถึงสามสิบเลย ว้าสามสิบนี่ เฮ้ยโหสามสิบนี่นานนะ หินก็หมดแล้วด้วย หินหมดแล้วจ้า อัพไม่ถึงด้วย อยากจะทดสอบให้เพื่อนๆดูเหมือนกันแหละว่า เนี่ยหินไม่มีไงก็ต้องแบบกด กดสดกดสด กดจากอาวุธสด นะ แล้วอาวุธถ้าเอาไปอัพหมดก็จะไม่มีอัพดาวนะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้ ผมอัพถึง สามสิบแล้วมายัดดาวเพิ่มดาวผมจะมาทดสอบให้ดูอีกทีก่อนละกันตอนนี้เวลมันยังไม่เต็มไง มันหมดแล้วไง นี่หมดตีบวกไม่ได้ละถือว่าอาวุธสวยนะสวย ในความคิดผมนะมันสวยดีนะเออเออหลายคนก็ถามผมมาเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมอัพ skill กรอบทองไม่ได้ครับผมนะ skill กรอบทองเนี่ยต้องเอา skill กรอบทองเหมือนกันมาอัพมันนะครับผมนะอย่างเช่นการหันไฟเงี้ยอะ เอา skill ตัวมันเองก็ได้อะอะสุ่มให้ได้มาเห็นป่ะอันเนี้ยมันครั้งแรกอะหนึ่งดาวใช่ป่ะมันจะใช้แค่หนึ่งพอสองมันเริ่มสองอะก็สี่โอ้โหมันจะเปลืองมากเลยนะสังเกตดูว่าคนหลายคนเนี่ยในเซิร์ฟอะ ยังเป็นแบบสิบทับสิบอยู่เลยนะเพราะว่าสุ่ม กรอบทองออกยากมาก เกมนี้ต้องแบบขยันเล่นเล่นทุกวันนะ ไปอัพไปเลย อ่ะ แล้วอัพไปเลยจัดไปสุดเลยสนใจ ถ้าอยากให้มันเต็มเร็วก็เอาเนี่ยเอาพวกนี้ใส่เข้าไปด้วยอ่ะเนี่ยอ่ะเอาไปไม่ต้องไปสนใจมันคนละชาติก็ช่างมันเราอยากให้มันยี่สิบไงเข้าใจป่ะเออไม่ต้องสนใจเอาต้นต้นใส่ไปก่อนนะเปลือง แต่ถ้าเอาอันใหญ่ใส่ไปเลยเราจะไม่รู้ไงว่า เอ็กซ์ พี คำนวณออกมาเท่าไหร่ไงใช่ป่ะเออเงี้ย โอเค มา เดี๋ยวผมมันผมมีกรอบทองแค่แบบ อันเดียวมั้งมีอันเนี้ยเดียวกังหันนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้เลย ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่า ไออาชีพเนี่ยมันต้องใส่ skill อะไรบ้าง เอาสุดๆนะถ้าสุดๆนะก็อย่างที่เราได้ไปทดลองในเนี้ยไอเนี่ยนะอ้าวตรงไหนนะเราก็ลืมในตรงเนี้ยเนี่ยที่เขาให้ทดลองอ่ะ ทดสอบเทคนิคเนี่ยตรงเนี้ย คืออย่างที่ผมเห็นนะผมไม่เห็นมาตรงเนี้ยใช่ป่ะเนี่ย ที่แบบใส่ rune set ปุ๊บมันจะโกงอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยพวกเนี้ย ต้องลองไปเล่นดูฮะ แต่นี้ดาบธาตุเดียวกันตัวนี้ยิงไม่เข้านะไปลองตีมาแล้วเมื่อวาน เฮ้ยวันเนี้ยดิไม่เมื่อวาน โอเคมา เราจะไปลง อันนี้เล่นแล้วกัน เฮ้ย โอ้ยรับตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เฮ้ยดีเว้ย โอเคไป ลงเล่นเล่น ลงจะใช้เอ้ยยากไหมเนี่ยอันเนี้ย นี่ยากไหม ยากระดับสองลงยากไม่ยาก อันนี้คืออะไรอ่ะ ด่านที่หนึ่ง ด่านที่สอง ยังไม่ผ่านด่านก่อนหน้านี้เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย โอเค หรือนี้หรือเปล่าไป คือเราต้องผ่านแถบลงมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปลองตี monster กันนะครับผมด้วย skill โง่ๆของเราอุ้ย lag มากเลยอ่ะผมไม่เคยเล่นแล้ว lag ขนาดนี้มาก่อนเลย อุ้ย โหถืออุ้ยมันมันดีนะอาวุธนี้ก็ดีนะมันแบบงับ มันงับอร่อยดีอ่ะเออมันงับรู้สึกแบบอร่อยดี เฮ้ยทำไมลูกแก้วเป็นสีเขียวเนี่ยคืออะไร เฮ้ยเท่อะ นี่ผมนี่ก็งงเลยอยู่ดีแบบ เป็นสีเขียวเฉย เฮ้ย เดี๋ยวนี้คืออะไร ใครรู้บอกผมด้วยนะผมก็ไม่เข้าใจ ที่เราตีได้เลือดใช่ไหม เออนี่กลายเป็นสีอ่อน มันมาจากเอฟเฟกต์อาวุธอะไรใครรู้บอกหน่อยอะไรอย่างนี้ เออ อย่าบอกนะ มาจากดาบผม ผมก็ไม่รู้ว่ามั่วไปเรื่อย อย่างที่อย่างที่บอกอะ Dozzy มั่วไปเรื่อย Dozzy มั่วทุกเกมเฮ้ยมันได้เขียวๆคืออะไร อยากรู้ เขาทำอะไรได้เขียวๆเนี่ย เออผมไม่เคยเก็บไอ้พวกเขียวๆเลยนะ ไม่ได้อ่านไงไม่ได้อ่าน อ่านภาษาไทยไม่ค่อยออก สรุปมาจากอะไรใครรู้บอกด้วยนะเพราะว่าผมเล่นเพิ่งเล่นได้แค่เนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยเพิ่งเล่นได้แค่ไม่กี่วันเฮ้ยอะไรเนี่ย เพิ่ม พี การโจมตี ครั้งที่โจมตีศัตรูจะทำให้ศัตรู ได้รับ damage เพิ่มสามารถซ้อนได้หกชั้นเฮ้ยดีป่ะเนี่ย ก็คือแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ ไปเอานี่ดีกว่ามั้งเนี่ย จะดีกว่า ไปครับผม อืม เขียวๆนี่ทำอะไร เขียวทำอะไรได้ งง เขียวๆนี่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยวิ่งเร็วหรือเปล่า รู้สึกแปลกๆเลยเขียวๆ มีความสงสัยกับไอ้เขียวๆนี้มาก ใช่ไหม อ๋อเขียวๆคือวิ่งเร็วนี่ไงมันเป็นรูปรองเท้าโอ้โถเลยโง่ตั้งนาน เขียวๆคือวิ่งเร็วเห็นไหม เป็นรองเท้า ปั๊บบับรองเท้า เราก็โง่ตั้งนาน ก็คือรองเท้า อืม จริงเราน่าจะเอาอาวุธอาวุธอาวุธอีกอันหนึ่งมานะเนี่ย เอาไปไปเลย ไปสองบัฟแล้วโอ้โหจะแรงไปไหน ดูดิวิตามินแรงมากเลยนะ โอ้โห ตัวเรายังแบบอากาศคือดาวสองดาวเนี่ย โอ้ เก็บให้หมดไม่รู้อะไรเก็บให้หมด นะเกมนี้ยิ่งเวลเยอะยิ่งสำคัญครับผมเวลคลาสอย่างที่ผมบอก ถ้าใครได้ดู ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ ที่ผมรีวิวไอ้ นักธนูอ่ะเห็นป่ะธนูที่แท้ไม่ต้องทำอะไรยิงนั่นเดียวก็ม่องเท่งนะ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเบาๆนะ เออ ต่างจากนักวงนักเวทที่ผมเคยเล่นมา เฮ้ยผมใส่วุธได้สามช่องแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันใส่ดีไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันอัพใส่ดีกว่า ดาบไฟยังไม่มีเลยนี่หว่า โอ้จบแล้ว เออดาบไฟยังไม่มีใช้เลยคิดดู จนขนาดไหนอ่ะ ยิ่งยิ่งขาดเยอะก็ยิ่งใส่ช่องอาวุธได้เยอะอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ใช่ไหม สำคัญนะเลเวลคาร์ด นะ บางที quest มันก็งงงงงวยงวยครับผมผมอ่านผมยังงงเลยนะ ใช่ทุกคน ยังมีกล่องให้เปิดด้วยแต่ว่ากล่องพวกเนี้ย เราไปเปิดตอนเวลสูงสูงดีกว่า ออกมาแบบเวลสูงอะ รู้เกี่ยววะนะ เฮ้ยมีกล่องนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็น ไม่ได้มาจากไหนเนี่ย เปิดซะหน่อย ก่อนจากทุกคนไป นะเพื่อนก็ขยันเล่นครับขยันเปิดกล่องขยันเปิดหีบแล้วก็มาดูกิจกรรม กิจกรรมนี้หมดวันที่สามสิบเอ็ดนะต้องรีบมาแล้วนะ เออ อุ้ยนี่ขาดอีกแค่ กี่กล่อง ยี่สิบห้ากล่องเราจะได้สิบอัน เราสามารถโยนเข้าคลังแคนได้ถ้าไม่พอก็เนี่ยทำ quest ตรงนี้อีก แล้วก็มาแลก ได้ต้นไม้ธาตุอะไรไม่รู้ ไม่รู้ไม่เคยลองอยากรู้ก็ต้องมาดูในเพจครับ จี เอ็ม เขาทดลองให้ดูหมดนะว่าอุดอะไรธาตุอะไรอะไรอะไรทำอะไรได้ ได้ทดสอบให้เราดูหมดนะ จี เอ็ม เตรียมใจดี โอ้โห ไอ้อันนี้เรา คือเราต้องดูนะ อันนี้มันเป็นฝั่งของอะไร อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เออแหวนป่ะ ตอนนี้เป็นพวกอาร์มอ ถ้าเราใส่เราจะรู้ว่าอะไรคืออะไรเราก็ต้องดูครับผม นี่ฮะอาร์มอ ดูเวลด้วยนะ ไอ้คอร์สเนี่ยใช้เท่าไหร่ ไอ้ข้างบนเนี่ยคือ number นะ เท่ากับเราใช้ อันนี้บวกอะไรเนี่ย ก็ ก็กันธาตุ นี่ใส่ห้าเลยเหรอ คือเราต้องเอาออกไงนะ เพราะเราใส่นี่อยู่เราต้องเอาออกเราต้องถอดเลยนะ เพราะว่า เลขมันเยอะไงเข้าใจป่ะ มันใส่ไปเห็นป่ะเลขมันก็ขึ้นด้วย สังเกตดู เห็นป่ะ ตรงนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วเพราะเลเวลเราน้อย เราเวลสามสิบ สี่ มันก็ใส่ได้แค่สามสิบสี่ ไม่เกินนั้น คือต้องเลเวลเยอะอะต้องเก็บเลเวลแบบขยันนะถ้าเพื่อน เยอะก็ให้เพื่อนแบกนะน้องๆหนูๆ โอเค เออใครเล่นก่อนก็มาแบกด้วยอะไรประมาณนี้นะอารมณ์เป็นอย่างไรนะเกมนี้ อันนี้ก็บริจาคซะได้ตรงได้แต้ม เออ ทำ quest ช่วยกันทำอะไรประมาณนี้เนาะ clan จะได้แบบ อันนี้ผมผมเลเวลหนึ่งอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้เก็บเลย ผมเล่นคนเดียวนะสามสี่ตัวเลยเพื่อจะมาเอาค้อนเนี่ย เพราะค้อนเนี่ยมันรับได้ไอดีนี้ได้กี่ครั้งค้อนรับได้แค่สี่เองวันนี้สำเร็จสี่ใช่ไหมไม่รู้ว่ารับได้หรือเปล่านะพวกเนี้ย มันทับสี่ไปแล้วอ่ะเออ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเกมเนี้ยมันเป็นเหมือนระบบระบบเลยแบบมันล็อกล็อกล็อกของอ่ะเออ ใช่ปะ ก็สำหรับใครที่เติม ก็จะไปได้ไกลกว่าคนชาวบ้านเขาเขานั่นเองนะครับผม ว่าการที่เราเติมเนี่ยนะ มันก็จะตรงเนี้ยกล่องของขวัญมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะได้ได้ของ มากมายเพิ่มเข้ามาเออ แนะนำนะถ้าอยากเล่นเกมนี้นานๆนะ แนะนำเลยนะทุกคนให้เติม Elite Pass ไปเลยตรงเนี้ยคุ้มนะปลดล็อกไปเนี่ยแค่เท่าไหร่หกสิบ สองครั้งเท่าไหร่หกสิบสองครั้ง สิบสองครั้งเท่ากับสามร้อยปลดสามร้อยบาทนะ ก็ได้ของเพียบเลยดูดิเห็นไหม ก็ไปไกลกว่าชาวบ้านเขาจริงๆนะ ได้เพชรด้วยเห็นปะคุณจะปลดกันข้างล่างออกมา ก็ทำ quest ไปเลย แค่นั้นแหละ โอเคไปละก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ อย่าลืมนะทำพงทำ quest พวกเนี้ยทำขยันทำถ้าแบบคิดว่ามันยากก็ให้เพื่อนพาทำก็ได้ เข้าใจไหมหา add เพื่อนแล้วสูงๆเนี่ยให้เพื่อนกดเปิดแล้วก็ เพื่อนบอกเพื่อนพาเวลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนใหญ่พวกพวกที่เวลสี่สิบไปแล้วเนี่ยจะลงดันชั้นหกสิบได้นะผมนะเออ โอเค แล้วของก็จะแบบถึกขึ้นไง เข้าใจ ขยันดูทีวีเนี่ยดูทีวีดูโฆษณาเผื่อได้กล่องซ้ายขวาเนี่ยเออดูไปได้เพชรฟรีใช้ ก็ใครที่เล่นใหม่นะขยันดูคลิปดูคลิปเนี่ยพวกเนี้ยเออดูไปเถอะ ไม่กี่วิเองบางทีก็ห้าวิบางทีก็สิบวินะโอเคนะผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเอา บวกของหน่อยแล้วกันเฮ้ยกดผิด เล่นในคอมนะ คอมนี้เล่นยากนะไม่ใช่เล่นง่ายแล้วเนี่ยเฮ้ยผมสามารถล้างหลอมได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเราจะเสีย ตั๋วนี้ไปไง เออ เอาเมดบอสเอาเอาอะไรออกดีเลือดเราได้เลือดมาเยอะมากเลยได้คีด้วยเมดคี ลองล้างหลอมนะล็อกกันข้างบนไว้อะมีอะไรบ้าง จริงๆไงอุ้ยดูดิได้ เอช พี คือแบบระดับทองเลยนะ ถ้าอีกหน่อยนี่คือแบบระดับแดงแล้วอ่ะ คืออยากได้ค่าโจมตีมากกว่านะผมว่า damage บอสยังไม่ค่อยสนใจอ่ะไม่ค่อยได้ตีสดบอสใส่บอสนะเนาะ ถ้ามันได้แบบ สุ่มแล้วได้ damage มาเนี่ยจะดีมากเลย เฮ้ยได้ค่าโจมตี เฮ้ยถือว่าดีนะแรงขึ้นอีกหน่อยแทนที่ไปเลย โอเค ดูแรงขึ้นเลยนะ ได้ค่าโจมตีขึ้นมาเห็นปะ เออค่าโจมตี ก็ดี นะก็ สวัสดีต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะผมเฮ้ยเราไปลองตีดิสิบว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 ิ สองสาม นะสิบวิจะได้เท่าไหร่ เออสิบวิอยากรู้เหมือนกัน อุตส่าห์ไปอัพมาตั้งเลเวลเกือบจะสามสิบ เฮ้ยถือว่าแรงนะ ก็ยังไม่แรงมากโอเคไปแล้วทุกคนทดสอบแค่นี้พอ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ